วันนี้ผมมีเรื่องเล่าของชายผู้หนึ่ง ชายที่คนจำนวนมากเกลียดเขา ชายที่คนอีกจำนวนหนึ่งยกย่องเขาว่าอัจฉริยะทางการเมือง เขาไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบ แต่เขาคือคนที่เปลี่ยนโลกในแบบของตัวเอง ใช่ครับ วันนี้เราจะพูดถึงโจโฉ แม่ทัพผู้เรืองอำนาจแห่งวรรณกรรมสามก๊ก และที่สำคัญที่สุด เราจะเรียนรู้ว่าผู้นำแบบโจโฉสามารถสอนอะไรเราในโลกที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วอย่างปัจจุบันได้บ้าง เมื่อกล่าวถึงชื่อโจโฉ หลายคนจะนึกถึงภาพของผู้ทรยศ ผู้เจ้าเล่ห์ ผู้ไม่ไว้ใจใคร แม้แต่คนในครอบครัว แต่นั่นคือเพียงด้านหนึ่งของภาพที่วรรณกรรมวาดขึ้น โดยเฉพาะฉบับสามก๊กของหลอกว่านจง ที่ยุคเล่าปี่เป็นพระเอก แต่หากเรามองโจโฉในเชิงภาวะผู้นำ คุณจะพบสิ่งที่น่าทึ่ง ข้านั้นไม่ใช่ทรราช แต่ข้าเป็นวีรบุรุษของยุค นี่คือคำพูดของโจโฉที่อาจฟังดูหยิ่งทรนง แต่หากมองให้ลึก เขาคือคนที่กล้ายอมรับในตัวตน เขาไม่ได้เสแสร้ง เขาไม่ได้ซ่อนความทะเยอทะยาน เขาใช้มันเป็นพลัง อาโจโฉเติบโตมาในยุคที่ราชสำนักฮั่นกำลังเสื่อมถอย ความวุ่นวายปะทุขึ้นทั่วแผ่นดิน และสิ่งที่โลกต้องการในเวลานั้นไม่ใช่คนดี แต่คือคนที่กล้าตัดสินใจ โจโฉไม่ใช่คนที่ใครๆก็รัก แต่เขาเป็นคนที่ใครๆก็เกรง และนั่นคือบทเรียนข้อแรกของภาวะผู้นำแบบโจโฉ นั่นคือผู้นำไม่จำเป็นต้องเป็นที่รัก แต่ต้องเป็นที่เชื่อถือได้ ในโลกยุคใหม่ เรามักถูกปลูกฝังให้เป็นผู้นำแบบมนุษยนิยม ที่ทุกคนรักเรา เคารพเรา เห็นด้วยกับเราตลอดเวลา แต่นั่นคือภาพฝัน ในความจริงผู้นำต้องตัดสินใจในเรื่องที่ไม่มีใครกล้าตัดสินใจ ต้องเผชิญหน้ากับการถูกเกลียด เพื่อปกป้องสิ่งที่ใหญ่กว่า โจโฉเคยกล่าวไว้ว่า หากข้าไม่ฆ่าเขา เขาก็จะฆ่าข้า ฟังดูโหดร้ายไหม ใช่ แต่ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน บางครั้งความเมตตาคือการทรยศต่อผู้ที่อยู่ภายใต้การนำ ผู้นำที่ดีต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรแข็ง และเมื่อไหร่ควรอ่อน แม้โจโฉจะถูกมองว่าเป็นคนโหดเหี้ยม แต่เขากลับเป็นแม่ทัพที่ใช้ปัญญามากกว่ากำลัง ตัวอย่างหนึ่งที่โด่งดังคือศึกที่เซ็กเพ็ก โจโฉยกทัพเรือกว่า 800,000 นาย หวังจะบดขยี้ซุนกวนและเล่าปี่ แต่เขากลับพ่ายแพ้อย่างหมดรูป หลายคนล้อว่าโจโฉแพ้เพราะทะเล แต่สิ่งที่คนชื่นชมคือหลังศึกนั้น โจโฉไม่แตกหัก เขายอมถอยอย่างมีศักดิ์ศรี และฟื้นตัวกลับมาอย่างรวดเร็ว นี่คือบทเรียนของผู้นำที่แท้จริง กล้าแพ้ กล้าผิด และกล้าลุกขึ้นใหม่ ในโลกวงการธุรกิจหรือชีวิตการงาน เรามักกลัวคำว่าล้มเหลว แต่ผู้นำอย่างโจโฉสอนเราว่า ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ หากเราไม่ยอมให้มันเป็น โจโฉเคยพูดว่า รู้จักใจตนเอง ย่อมไม่หลงทางในเงาของอำนาจ ถึงแม้ภายนอกเขาดูเป็นคนกระหายอำนาจ แต่ภายในโจโฉเป็นคนที่เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ เขาไม่เคยไว้ใจใครเกินไป แต่ก็ไม่เคยประมาทใครเลยแม้แต่น้อย และนี่คือหลักปรัชญาที่ผู้นำยุคใหม่ต้องเข้าใจ มนุษย์ลึกซึ้งและซับซ้อน เรานำคนด้วยหัวใจ ไม่ใช่แค่ด้วยระบบ ในโลกขององค์กรยุคใหม่ เราสร้าง KPI ระบบประเมินผล โปรแกรมฝึกอบรม แต่ไม่เข้าใจแรงดับภายในของคน ก็ไม่มีวันสร้างทีมที่แท้จริงได้ โจโฉรู้ว่า คนทุกคนมีความกลัวซ่อนอยู่ และเขาใช้ความเข้าใจนั้นเพื่อรวมคนให้เป็นหนึ่งเดียว โจโฉมีอีกด้านหนึ่งที่น่าสนใจคือ ความเด็ดขาดแบบไม่สั่นไหว เขาเคยฆ่าคนทั้งตระกูล เพื่อรักษาความลับ เคยตัดสินใจกลางสนามประทุในไม่กี่นาที และเคยปล่อยให้คนเกลียดเขาเพื่อรักษาแผ่นดิน ฟังดูเหมือนอำมหิตไหม ใช่ แต่ในอีกมุมหนึ่งนั่นคือการฆ่าความลังเลในใจ ในโลกยุคใหม่ เรามีเครื่องมือมากมาย แต่สิ่งที่เราขาดที่สุดคือ ความกล้าตัดสินใจ โจโฉไม่ได้รอให้ทุกอย่างพร้อม เขาลงมือแล้วค่อยดัดแปลงสถานการณ์ให้เข้ากับแผน ไม่ใช่รอให้แผนตรงกับสถานการณ์ หากถามว่าสิ่งที่ทำให้โจโฉประสบความสำเร็จคืออะไร ไม่ใช่แค่ทัพ ไม่ใช่แค่อำนาจ แต่คือการรู้จักใช้คนอย่างเหนือชั้น เตียวคับ ผู้เกลียดเขา โจโฉก็ยังเชิญมาเป็นที่ปรึกษา กุยแก ผู้ท้าทายเขาก็ยังได้เป็นหัวสมอง แม้แต่ศัตรูเก่า โจโฉก็กล้าชวนมาทำงาน หากมีฝีมือ โจโฉไม่มองที่อดีต แต่สนใจว่าตอนนี้คุณมีค่าแค่ไหน บทเรียนนี้สำคัญมากในยุคที่เรายังติดภาพลักษณ์ ใบปริญญา หรือภูมิหลังของคน ผู้นำที่ดีไม่เลือกคนที่เหมือนตัวเอง แต่เลือกคนที่เติมเต็มจุดอ่อนของตัวเอง โจโฉไม่ใช่คนดีในความหมายดั้งเดิม แต่เขาคือผู้นำที่เข้าใจว่า โลกนี้ไม่ยุติธรรม แต่เราต้องสร้างความมั่นคงท่ามกลางความไม่ยุติธรรมนั้น โลกนี้เต็มไปด้วยคนไม่สมบูรณ์ แต่เราต้องรวมคนไม่สมบูรณ์ให้สร้างบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งการตัดสินใจทุกครั้งมีราคา แต่การไม่ตัดสินใจคือราคาที่แพงที่สุด ผมอยากทิ้งท้ายด้วยคำพูดที่โดนใจที่สุดจากโจโฉ โลกนี้ไม่มีใครดีสมบูรณ์ แต่คนที่รู้ว่าตนไม่สมบูรณ์ ตั้งหากคือผู้นำ ขอให้คุณกล้าที่จะยืนหยัด แม้ไม่มีใครเห็นด้วย ขอให้คุณกล้าที่จะตัดสินใจ แม้จะถูกเกลียด เพราะบางครั้งสิ่งที่โลกต้องการไม่ใช่คนที่ดีที่สุด แต่คือคนที่กล้าเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด หากวันนี้คุณได้แรงบันดาลใจจากโจโฉ อย่าลืมนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตจริง เพราะผู้นำไม่ได้เกิดจากตำแหน่ง แต่มาจากการเลือกใช้ชีวิตทุกวันด้วยความกล้า สวัสดีครับ